Extract File ในวันนี้จะเป็น Mobile Suit Valkyrja Frame ใน Mobile Suit Gundam Iron Blooded Orphans นะครับ ที่ผมคิดว่าหลายคนอาจจะมองข้ามกันไป เพราะว่าหุ่นในเฟรมนี้ นอกจากตามเนื้อเรื่องจะมีจำนวนที่น้อยแล้ว การปรากฏตัวของมันก็ยังน้อยตามไปอีกด้วยนะครับ ดังนั้นในวันนี้ผมจะขอพาทุกคนไปทำความรู้จักกับ Mobile Suit ที่มีพลังเกือบจะทัดเทียมกับกันดั้มเฟรม ใน Grimgerde และก็ Helmwige Reincar ช่วงปลายสงครามมหาวิบัติ เป็นช่วงที่มนุษยชาติมีการพัฒนาในด้าน mobile suit ที่สูงเป็นอย่างมาก เนื่องจากที่มันเป็นสิ่งที่สามารถนำไปต่อสู้กับ Mobile Armor ปัญญาประดิษฐ์ในร่างของหุ่นยนต์ขนาดยักษ์ที่โรมรันกองทัพจำนวนมหาศาล ในการหวังจะทำลายมนุษยชาติให้หมดสิ้น โดยก่อนที่จะมีการพัฒนากันดั้มเฟรมขึ้นมาได้สำเร็จ มันก็มี mobile suit เฟรมที่ทรงพลังที่สุดในช่วงนั้น อย่าง Valkyrja Frame ครับ เฟรมรูปแบบใหม่ที่สามารถรีดเร้นประสิทธิภาพของเตาเอฮับเพียงหนึ่งเครื่องออกมาได้อย่างเต็มที่ มีความยืดหยุ่นของตัวเฟรม และความคงทนที่สูง มีอาวุธที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวนั้นๆ แต่ว่ามันก็น่าจะถูกผลิตขึ้นมาเพียง เก้าถึงสิบ ยูนิตเท่านั้น เพราะเพียงไม่นานหลังจากที่ Valkyrja Frame ถูกคิดค้นขึ้นมาได้สำเร็จ กันดั้มเฟรมก็ได้ถูกพัฒนาขึ้นมาสำเร็จตามๆกันไปด้วย และด้วยความทรงพลังที่มันเหนือกว่า Valkyrja Frame จึงทำให้วาคีจาถูกยุติการผลิตไปครับ ซึ่งถึงแม้จะเป็นเช่นนั้น แต่ว่าหลังจากที่สงครามจบลงไป Valkyrja Frame เพียงไม่กี่เครื่อง ก็ยังคงเป็นรากฐานสำคัญในการผลิต mobile suit รุ่นใหม่ของทางกาลาฮอน อีกทั้งยังมีหุ่นในเฟรมนี้ที่หลงเหลือมาจนถึงยุคปัจจุบันในอีก สามร้อย ปีต่อมาอีกด้วยนะครับ ที่วันนี้เราก็จะมาพูดถึงหนึ่งในนั้นกัน วี โอ แปด หนึ่ง สอง สอง แปด Grimgerde หนึ่งใน Valkyrja Frame เพียงไม่กี่เครื่องที่หลงเหลือและมาปรากฏตัวให้เห็นในปัจจุบัน เป็นหุ่นที่มีน้ำหนักที่เบาเมื่อเทียบกับหุ่นในสายอื่นๆในช่วงสงคราม มีการออกแบบที่เรียบง่าย พร้อมทั้งยัง optimize มาเป็นอย่างดี ทำให้ใช้พลังงานที่น้อยที่สุด แต่มีศักยภาพที่สูงที่สุด เป็นหุ่นตระกูลที่มีความสามารถเพียงพอในการที่จะเป็นแนวหน้าในการรบได้นั่นแหละครับ กับที่ตัว Grimgerde เองยังคงดีไซน์มาเฉพาะให้สามารถเคลื่อนที่ได้อย่างว่องไวบนพื้นผิวของดาวเคราะห์ต่างๆ เนื่องจากมีน้ำหนักที่เบาทำให้มีแรงต้านของทั้งแรงโน้มถ่วงและก็แรงปะทะที่น้อย จึงทำให้มันก็จะยิ่งเร็วมากเมื่อใช้ในการต่อสู้ระยะประชิดครับ แต่ความเบาอย่างเดียวก็ไม่ใช่ข้อดีเสมอไปนะครับ ข้อเสียของมันก็มีเช่นกัน นั่นก็คือจากองค์ประกอบที่ว่ามาทั้งหมด จะทำให้มันต้องใช้ทักษะที่ควบคุมในระดับที่สูงมากๆ เนื่องจากมันยังมีเรื่องศูนย์ถ่วงของตัวหุ่นและเกราะที่เบา แต่ถึงจะเป็นเช่นนั้น มันก็ยังจะถูกทดแทนมาด้วยระบบเซ็นเซอร์ประสิทธิภาพสูง ที่เป็นลักษณะทรงกลมขนาดใหญ่ ติดตั้งไว้ภายในส่วนหัว ซึ่งก็มีความสามารถในการตรวจจับที่สูงมากๆ มากถึงที่ขนาดกาลาฮอนนำเทคโนโลยีนี้มาใช้ในการพัฒนาหุ่นในรุ่นหลังๆ อย่างพวกเกเรียลเฟรมหรือว่าเกรสเฟรมที่ใช้กันอยู่ในปัจจุบันเลยครับ มันจึงถือได้ว่าเป็นหุ่นที่มีส่วนสำคัญตัวหนึ่งในหน้าประวัติศาสตร์ของโลกใบนี้เลย และต่อมาในยุคปัจจุบันไม่มีข้อมูลแน่ชัดนะครับว่าด้วยวิธีไหน แต่ว่าแม็กกิลิสฟาริสสามารถได้มันมาไว้ในครอบครองได้ ที่ก็อาจจะเป็นเพราะว่าเส้นสายภายในที่ก็เป็นถึงหนึ่งในตระกูลเซเว่นสตาร์จึงสามารถค้นหามันจนเจอและนำมาใช้ได้นั่นเองครับ ก่อนที่แม็กกิลิสจะได้นำมันมาใช้ในเป้าหมายลับของเขา อย่างการเปลี่ยนแปลงความน่าเฟะภายในของกาลาฮอน ภายใต้หน้ากากและก็ชื่อใหม่อย่างมอนแท็กคอยช่วยสนับสนุนกลุ่มต่างๆ เพื่ออุดมการณ์ของเขาเองครับ คลิปนี้ในช่วงต้นคลิปก็มายาวอีกแล้วกว่าจะเข้าถึงตัวหุ่น แต่ก็เพื่อทุกคนจะได้เข้าใจว่าหุ่นตัวนี้มันมายังไงก่อนนะครับ ทีนี้เราก็มาดูที่ด้านของอาวุธกันบ้างดีกว่านะครับ เริ่มกันจากที่ชิ้นแรก Valkyrja Shield โล่ขนาดเล็กที่ถูกติดตั้งไว้ที่ส่วนแขนทั้งสองข้าง ซึ่งโล่คู่ทั้งสองชิ้นนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของเกราะพื้นฐานบนตัว Grimgerde ที่โล่แต่ละชิ้นก็จะมีช่องสำหรับเก็บอาวุธรูปแบบดาบไว้ข้างละหนึ่งเล่มนะครับ นั่นก็คือ Valkyrja Blade เป็นอาวุธระยะประชิดหลักของตัวหุ่นที่ออกแบบมาเฉพาะสำหรับ Grimgerde ตัวใบมีดจะทำจากโลหะหายากที่มีความแข็งแกร่งที่สูง มากพอที่จะสามารถฟันทะลุเฟรมของ mobile suit ทั่วๆไปได้อย่างง่ายดายเลยครับ ซึ่งมันก็ยังสามารถใช้งานได้เลยโดยการหมุนใบดาบ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาออกจากโล่เพื่อใช้ในการโจมตีทันที หรือว่าจะนำมาถือใช้งานก็ได้เช่นกันครับ Valkyrja Rifle เป็นปืนไรเฟิลขนาด หนึ่งร้อยสิบ มิลลิเมตรที่ถูกออกแบบมาไว้เพื่อใช้บนหุ่น Valkyrja Frame เพราะว่าถูกคำนวณถึงความสมดุลของน้ำหนักของตัวหุ่นกับเฟรมนี้ไว้แล้ว และมีระบบแมกกาซีนแบบดรัมที่ช่วยในการบรรจุกระสุนได้เป็นจำนวนมากๆ ที่เมื่อไม่ได้ใช้งาน มันก็จะถูกเก็บไว้ที่ด้านหลังเอวครับ ต่อไปจะเป็นด้านระบบนะครับ ซึ่งอาวุธมีน้อยแล้ว ระบบก็มีน้อยเช่นกันครับ นั่นก็คือ High Sensitivity Sensor เป็นเซ็นเซอร์ความไวสูงที่ถูกติดตั้งไว้บริเวณหัวของตัวหุ่น มาพร้อมกับระบบกล้องภายในตัวทำหน้าที่ในการวิเคราะห์ข้อมูลเป้าหมาย เมื่อมีการใช้งาน ส่วนหน้ากากจะถูกเลื่อนลง เผยให้เห็น main camera ซึ่งเป็นแนวคิดที่ต่อมาจะถูกนำมาสืบทอดต่อใน Grace Frame ในปัจจุบันนะครับ เกร็ดเล็กน้อยของ Grimgerde นะครับ รหัสตัวเครื่องในส่วนแรกอย่าง ศูนย์แปด จะอ้างอิงจากลำดับวาคิรีภายในบทประพันธ์ Die Walküre ของริชาร์ดแวกเนอร์ที่ชื่อตัวหุ่นก็มาจากเรื่องนี้เช่นกันนะครับ ซึ่งก็คือ Grimgerde ที่เป็นวาคิรีลำดับที่ แปด จาก เก้า ตนในนั้น จึงทำให้เราคาดกันว่าวาคิจาเฟรมภายในเรื่องน่าจะมีทั้งหมดประมาณ เก้า เครื่องแน่นอนนะครับ แต่ในช่วงต้นที่ผมบอกว่า สิบ เป็นเพราะว่าตัวต่อไปด้วยนี่แหละครับ ส่วนเลขในครึ่งหลังอย่าง หนึ่งสองสองแปด น่าจะเป็นการอ้างอิงตามวันเกิดของผู้ออกแบบอย่างคุณเอบิคาวะ คาเนทาเกะนั่นแหละครับ แม็กกีลิสในนามมอนแท็กภายใต้บริษัทที่แฝงตัวของเขาอย่างมอนแท็กคอมพานีได้ปรากฏตัวขึ้นพร้อมกับ Grimgerde เป็นครั้งแรกในการเข้าช่วยเหลือกันดั้มบาบาทอสของมิคาซึกิออกัสที่กำลังทำการต่อสู้กับกองยานนอกวิถีโคจรโลกที่นำโดยคาตาอิชู โดยการเข้าไปจัดการเกรซเพื่อเปิดทางให้กลุ่มเทกาดันสามารถมุ่งลงสู่โลกได้อย่างปลอดภัยครับ ต่อมาในการต่อสู้แถบชานเมืองเอ็ดมอนตัน เขาก็ได้ปรากฏตัวขึ้นอีกครั้ง เพื่อทำการช่วยกลุ่มเทกาดัน ในการต่อสู้กับกันดั้มคิมาริสทูเปอร์ของกาเอริโอบาดูอิน ซึ่งในระหว่างการต่อสู้ เขาก็ได้ทำการเปิดเผยตัวตนที่แท้จริงให้กับกาเอริโอได้รับรู้ จนมันทำให้กาเอริโอช็อกกับการรับรู้ว่าเพื่อนสนิทของตนหลอกใช้มาโดยตลอด และยังเข้าไปช่วยฝั่งศัตรูอีก จึงทำให้เขาบังคับคิมาริสทูเปอร์เข้าต่อสู้ด้วยความแค้น แต่ด้วยความสามารถของตัวแม็กกิลิสก็สามารถตอบโต้การโจมตีได้ทั้งหมด พร้อมทั้งยังได้ใช้วาคีจาเบรดแทงทะลุห้องนักบิน หวังจะปิดชีพกาเอริโอหมากที่ใช้แล้วตัวนี้ลงไป จนคีมาริสแน่นิ่ง และจบการต่อสู้ในครั้งนั้นลงในที่สุดครับ ปี Post Disaster ที่ สามร้อยยี่สิบห้า Grimgerde จะได้ถูกปรับปรุงในช่วงเวลาที่ผ่านมา โดยมอนแท็กคอมพานีให้คล้ายคลึงกับรูปลักษณ์ของหนึ่งในวาคิจาเฟรมลำดับที่ หก ในช่วงสงครามเมื่อ สามร้อย ปีก่อน ที่มีชื่อว่าเฮมวิก เพื่อพร้อมที่จะเป็นหุ่นเครื่องใหม่ที่ถูกส่งมอบให้กับอิซุรุกิคามิเช่ ซึ่งทำหน้าที่เป็นหน่วยคุ้มกันให้กับแมกกิลิส ที่ตอนนี้ได้ดำรงตำแหน่งเป็นหัวหน้ากองยานนอกวิถีโคจรแล้ว และเนื่องจากตัวเกราะและก็ตัวเฟรมมาจากของคนละตัวกัน จึงทำให้มันถูกเปลี่ยนชื่อให้กลายเป็น วี ศูนย์ แปด อาร์ อี ศูนย์ ห้า สอง หก Hemwig Reincar ซึ่ง Reincar นั้นจะมาจากคำว่า Reincarnation ซึ่งหมายความว่าการกลับมาเกิดใหม่ ที่ก็จะสื่อถึงรูปลักษณ์ของเฮมวิกดั้งเดิมที่ถูกนำมาใช้เป็นเกราะให้กับวาคิจาเฟรมกิมเกอร์เดในเครื่องนี้นั่นแหละครับ โดยที่ตัวเฮมวิกเราจะไม่ได้รู้รูปลักษณ์ที่แท้จริงเมื่อ สามร้อย ปีก่อนว่าเป็นยังไงนะครับ แต่ว่าถ้าอ้างอิงจากข้อมูลในตัวเรื่องรูปลักษณ์ของตัวมันก็น่าจะเหมือนกับเฮมวิกเรนคาที่ใช้กันอยู่ในเครื่องปัจจุบันนี้นี่เลยครับ นั่นก็คือเป็นหุ่นสายตรงข้ามกับกริมเกอร์เด้เลย คือมันจะเป็นหุ่นที่มีขนาดใหญ่ ติดตั้งเกราะหนักไว้ทั่วทั้งร่างกาย และยังมีอาวุธหนักที่ใช้ในการต่อสู้อีก ส่งผลให้วาคริจาเฟรมของกิมเกอร์เด้จึงต้องถูกปรับพลังงานของเตาเอฮับใหม่ เพื่อให้ตัวหุ่นสามารถทำงานได้อย่างเต็มที่ ซึ่งเหตุผลที่ต้องปรับหลักๆเลยก็คือ น้ำหนักของตัวเกราะที่ติดตั้งลงไปนั้น แทบจะถึงขีดจำกัดของตัวเฟรมอยู่แล้ว อีกทั้งเพื่อให้มันมีความคล่องแคล่วในการต่อสู้และก็ใช้ดาบขนาดใหญ่ที่ถูกติดตั้งมาด้วยแหละครับ หุ่นเครื่องนี้จึงมีความสามารถในการป้องกันที่สูงมากๆตามไป สามารถใช้น้ำหนักตัวเครื่องอันมหาศาลในการพุ่งเข้าชนเพื่อหยุดการเคลื่อนไหวของศัตรูได้ มีลักษณะของเท้าที่คล้ายกับกีบเท้าของสัตว์ จึงเหมาะแก่การเป็นหุ่นคุ้มกันอย่างมากครับ ต่อมาโดยเหตุการณ์อันไร้สาระที่ไอ้สมองไหลคนหนึ่งได้ก่อขึ้นทำให้อิซุรุกิจึงต้องขึ้นบังคับหุ่นเครื่องนี้ในการเข้ารับมือกับ Mobile Armor จากอดีตที่ได้ฟื้นคืนชีพขึ้นมา และกำลังเดินหน้าเข้าทำลายอาณานิคมบนดาวอังคารครับ แล้วก็มาดูอาวุธของ Helmwige Reincar ในเครื่องนี้กันบ้างนะครับ ซึ่งทั้งหมดก็น่าจะเป็นอาวุธแบบเดียวกันที่อ้างอิงมาจาก Helmwige ตัวต้นแบบเมื่อ สามร้อย ปีก่อนเลยนะครับ เริ่มกันที่ชิ้นแรก Valkyrja Buster Sword ดาบขนาดใหญ่ที่มีความยาวมากกว่าความสูงของตัวหุ่น ออกแบบมาเพื่อใช้ในการต่อสู้กับ Mobile Armor เมื่อยุคอดีต ซึ่งมันก็ถูกสร้างขึ้นมาใหม่ โดยการใช้ข้อมูลและการออกแบบต้นฉบับที่ Montac Company เป็นคนได้มาและก็สร้างขึ้นนะครับ กับที่ส่วนด้ามจับของดาบจะสามารถเลื่อนหรือว่ายืดออกได้ตามความต้องการของนักบิน ทำให้มันมีโหมดการใช้งานด้วยกันสองโหมด นั่นก็คือ Short Mode แล้วก็ Long Mode และก็ตามด้วยเมื่อมีการใช้งานดาบขนาดใหญ่นี้ภายใต้แรงโน้มถ่วง เท้าของตัว mobile suit จะขยายออกเพื่อเพิ่มความมั่นคง เนื่องจากตัวดาบมีขนาดใหญ่มากๆนะครับ อีกทั้งที่แขนของตัวหุ่นยังรับภาระหนักมากๆ จึงต้องมีการติดตั้ง sub arm ซ่อนไว้ในเกราะส่วนเอวเพื่อไว้ใช้ช่วยพยุงครับ Short Club ส่วนล่างของ Valkyrja Buster Sword สามารถถอดออกมาและใช้เป็นอาวุธแยกรูปแบบกระบองได้ครับ Electric Shock Horn เขาขนาดใหญ่บนหัวของตัวเครื่อง สามารถใช้ในการเจาะทะลวงเกราะของศัตรูได้ โดยเฉพาะบริเวณที่เป็นช่องระหว่างแผ่นเกราะ และทำลายโครงสร้างภายในของศัตรูด้วยกระแสไฟฟ้า ที่จะใช้งานได้ก็ต่อเมื่อตัวหุ่นสามารถหยุดการเคลื่อนไหวของศัตรูด้วยน้ำหนักของตัวเองได้แล้ว ซึ่งเขาทั้งสองมันก็จะสามารถหันมาที่ส่วนหน้าเพื่อใช้ในการโจมตี ซึ่งลักษณะจะคล้ายกับเขาของกระทิงนั่นแหละครับ ที่เมื่อจะทำการพุ่งชน จะมีแผ่นเกราะที่ส่วนหน้าอกเลื่อนขึ้นมาเพื่อป้องกันส่วนหัว เพื่อไม่ให้เซ็นเซอร์เสียหายครับ เกรดเล็กน้อยของ Helmwige Reincar ตามที่ได้บอกไว้นะครับ ชื่อของ Helmwige Reincar จะมาจากหุ่นใน Valkyrja Frame ลำดับที่ หก ซึ่งมันก็เป็นชื่อวาคิรีในเรื่องดีวาเคอเรอร์เช่นเดียวกัน เพียงแต่จะมีคำว่าเรนคาเพิ่มเติมที่เกิดจากการนำเกราะมาใส่บนเฟรมของ Grimgerde แทนนั่นแหละครับ รหัสตัวเครื่องอย่างเลข ศูนย์ห้าสองหก น่าจะอ้างอิงจากวันเกิดของนักพากย์อิซุรุกิอย่างคุณมาเอโนะโทโมอากินะครับ ใน high grade เขาก็ย้อมเอ้ยเก็บรายละเอียดดีเหมือนกันนะครับ คือสีของตัวเซ็นเซอร์ที่ส่วนหัวก็จะเป็นสีเดียวกันกับ Grimgerde ที่ภายในเป็นเฟรมจากตัวเดียวกันนะครับ และสุดท้ายเนื่องจากที่ในเรื่องบทของหุ่นตัวนี้ออกมาน้อยเหลือเกิน เลยถูกแซวกันว่าเป็นที่เก็บดาบเดินได้ ที่ใครดูมาก็จะเห็นเลยนะครับว่าพี่แกถือดาบแล้วก็ดูการต่อสู้ของเขารอให้มิคากระโดดมายืมดาบไปใช้แบบเท่ๆแล้วก็ในช่วงท้ายก็ยืนดู fight ระหว่างกาเอริโอกับแม็กกิลิสอีกเหมือนกันนะครับ Helmwige Reincar ถูกใช้งานให้เราเห็นครั้งแรกในช่วงการต่อสู้กับ Mobile Armor บนดาวอังคาร จากเหตุการณ์ไร้สาระที่ Seven Star โง่ๆคนหนึ่งก่อเอาไว้ แต่ก่อนจะได้สู้กับ Mobile Armor ก็ถูกขัดจังหวะโดยชายลึกลับที่ชื่อว่าวีด้าซึ่งบังคับกันดั้มวีด้าที่มีชื่อเดียวกับตัวเองออกมา แต่เพียงไม่นานก็ก็ถูกจูเรียเรียกตัวกลับไป ทำให้อิซุรุกิได้บังคับเฮมวิกเรนคาพร้อมกับแม็กกิริสเข้าต่อสู้กับฮาชมาล Mobile Armor ขนาดใหญ่ในที่สุด ซึ่งตัวอิซุรุกิก็พยายามเต็มที่ที่จะใช้ดาบขนาดใหญ่โจมตีใส่ฮาชมาลแต่ก็โดนสวนกลับอย่างรุนแรง โดนเตะอัดไปกระเด็นนอนกับพื้น จนมิคาในกันดั้มบาบาทอสลูปัสปรากฏตัวขึ้นเข้าเผชิญหน้ากับฮาชมาลจึงทำให้ตัวอิซุรุกิได้รับคำสั่งให้คอยสนับสนุนมิคา แต่ว่ามิคาก็บอกว่าพวกที่คอยช่วยสนับสนุนนั้นเกะกะ และเขาก็ได้ซัดกับ Mobile Armor อย่างดุเดือดทำให้อิซุรุกิ แมกกิลิส และก็จูเลต้าได้เพียงแค่มองการต่อสู้ด้วยความตกตะลึง จนกระทั่งบาบาทอสได้กระโดดขึ้นมาเหยียบบนเฮมวิก พร้อมกับขอยืมวาคิจาบัสเตอร์ซอสของอิซุรุกิไป และใช้ในการปิดฉากการต่อสู้ในครั้งนั้นลงไปได้ครับ ต่อมาในการปฏิวัติภายในการาฮอนของแม็กกิลิส เขาได้ขึ้นบังคับกันดั้มบาเอลเพื่อนำทัพการต่อสู้กับกองยานแอเรียนฮอร์ดของรัสเทลแอริออน อิซุรุกิจึงได้บังคับเฮมวิกเรนคาเข้าไปช่วยทัพของ Mobile Suit ของตนที่กำลังเสียเปรียบจากแผนการอันเลวร้ายในการใช้ฝูงเหล็กเส้นมรณะยิงถล่มฝั่งแม็กกิลิส ก่อนที่ต่อมาในช่วงท้ายของศึกครั้งนั้นแม็กกิลิสจะได้เข้าต่อสู้กับวีดาที่ตอนนี้ได้รู้ว่าเขาคือกาเอริโอที่รอดชีวิตมาได้ในบาเอลและก็คิมาริสวีดาอยู่ แต่ด้วยความรวดเร็วและก็ความรุนแรงของการต่อสู้ของทั้งสองคนทำให้อิซุรุกิไม่สามารถเข้าไปสนับสนุนได้เลย แต่ในตอนนั้นเองแม็กกิลิสที่อาการบาดเจ็บจากมือของเขาทำให้เขาไม่สามารถที่จะหลบการโจมตีด้วยสว่านจากเข่าของคิมาริสวีดาได้ จึงทำให้อิซุรุกิได้บังคับเฮมวิกเรนคาเข้าไปรับการโจมตีในครั้งนั้นไว้แทน ซึ่งสว่านก็เจาะทะลุเข้าห้องนักบินของเฮมวิกเรนคาทำให้เขาได้รับบาดเจ็บสาหัส แต่ก็ยังคงฝืนควบคุมหุ่นในการหยุดการเคลื่อนไหวของกาเอริโอเอาไว้ เพื่อทำให้หัวหน้าของตนอย่างแม็กกิลิสสามารถล่าถอยกลับไปได้ ก่อนที่เขาจะสิ้นใจไปด้วยความภักดีจนวาระสุดท้าย ตามที่กาเอริโอได้กล่าวชมเชยเอาไว้ครับ และนี่ก็เป็นเรื่องราวของวาคิจาเฟรมเครื่องที่ แปด ที่มีถึงสองร่าง ทั้ง Grimgerde และก็เฮมวิกเรนคานะครับ เป็นยังไงกันบ้าง คลิปภาค IBO หายไปนานเลย ช่วงที่ผ่านมาผมแวะไปทำ Double O กับ Wing ซะเยอะนะครับ ต้องขอโทษด้วยที่ล่าช้า หวังว่าจะมีคนชอบหุ่นเครื่องนี้กันอยู่ด้วยนะครับ ส่วนตัวผมชอบเฮมวิกมากๆ แอบเสียดายเหมือนกันที่เป็นเพียงแค่ที่เก็บดาบเดินได้นะครับ ครับ ยังไงก็ต้องขอฝากร้านกันพลาเป็นสื่อ hobby เอาไว้ด้วยสำหรับคนที่อยากจะหากันพลามาต่อกันด้วยนะครับ สามารถใช้ลิงก์ในคลิปผมได้เลย ถ้าอยากจะสนับสนุนผมเพิ่ม แล้วก็ขอฝากทุกคนช่วยผมกดไลค์กดแชร์กด sub เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สุดท้ายก่อนจะจากกันไปก็ต้องขอขอบคุณ Super Thanks จากทุกคน รวมไปถึงเหล่านักบินผู้กล้าหาญที่สมัครเข้ามาเป็นสมาชิกของช่องผมด้วยนะครับ โดยเฉพาะจากความบันเทิงของการสมัครสมาชิกในไลฟ์ที่ผ่านมาด้วยนะครับ วันนี้ก็คงจะมีประมาณนี้ ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วก็ขอขอบคุณทุกคนที่รับชมครับ